ใครง่วงตาปิดก็ พักผ่อนได้ก่อนนะครับ <laughs> แน่ๆแอบเอา translate มากด <laughs> ไม้ขีดไฟได้อยู่นะครับผมมันชื้นไวนะครับ บอกผมตื่นได้แล้วผมพูดจริงมั้ยล่ะผมบอกอะที่ผมพูดเล่าเรื่องพวกเข็มเนี่ยผมพูดจริงๆนะเพื่อนๆผมพูดจริงๆนะครับ ใครพอรู้เรื่องไปพร้อมๆผมก็ลองบอกก็ได้ว่าที่ผมพูดไปจริงไหมเวลาผมให้ข้อมูลเนี่ยผมไม่ได้ให้ข้อมูลเล่นๆนะครับหรือว่าเวลาผมพูดอะไรที่มันดูเพ้อเจ้อเวอร์เนี่ยผมไม่ได้พูดเล่นนะครับผมมีการทำการศึกษาทำการอะไรมาหลายๆอย่างก่อนนะครับ ขอโทษทีพอดีหน้าตามันเกิดมาไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะครับ
ไม่เข้าใจ
ต่อถึงที่เห็นคนพิมพ์ถามกันอยู่ ทำไม ต่อเติมห้องครัว แล้วมันทรุด ผมจะอธิบายให้ฟังว่า คนคุมการต่อเข็มไม่เก่งพอนะครับผมการที่ห้องครัวทรุดเนี่ยมีจากหลายปัจจัยนะครับผม ตัวเข็มของบ้าน ในการที่มันแตกแยกกันแยกกันระหว่างห้องครัว หรือว่าตัวบ้านเนี่ย มันเช็คง่ายๆอย่างนี้ก่อนที่เพื่อนๆ จะสร้างครัวที่เป็นต่อเติมหรือว่าลงจอดรถหรือว่าบ้านที่มันติดกันเนี่ยผมจะบอกให้ว่า เพื่อนๆต้องเช็คเข็มเก่าก่อนนะครับเข็มเก่าของตัวบ้านเนี่ยว่าเขาใช้เข็มอะไรในการก่อสร้าง ที่สำคัญที่สุดลงลึกเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเพื่อนๆตอกเข็ม ที่มันไม่ได้เท่ากัน ข้อเสียที่สุดของคนไม่ใช่ข้อเสียนะครับผมข้อผิดพลาดที่คนต่อเติมห้องครัว แล้วมันทรุดเนี่ยเนื่องจากว่า เอาช่างรับเหมา ที่เขาไม่ได้สนใจเรื่องที่ว่ามันจะทรุดหรืออะไรเงี้ยมา
I believe that the heart does go once more. You open the door and you're here in my heart. My heart will go on and on. You're here. There's nothing I fear, and I know that my heart will Go on. Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go. Far across the distance and space between us, you have come to show you go. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart. My heart will go on and on.